นี่เป็นบุญของพิธีกรรายการนี้มากๆนะครับผมไม่เคยทำกับข้าวมาเลยในชีวิตขนาดชื่อเมนูผมยังจำไม่ได้เลย
มันไม่ได้ไม่อร่อยแต่อย่างที่บอกว่าไม่ต้องมีพริกน้ำปลาจริงๆ
หรือมันต้องกินกับข้าว
เขามอบให้กันกับพี่แท่งเป็นคู่จิ้นกันนะ
EP นี้นะระหว่างแท่งกับกันเลยใครจะเด็ดกว่ากัน
เฮ้ยกลิ่นมาว่ะ
กลิ่นหอมเหรอ
เค็มปัดเลยนะ
สลัด
ข้าวกันทีนึง
ข้าวไปอยู่บนโต๊ะ
โทษครับพี่ นิ่งๆครับ
การด่าไม่เอาอย่า สวัสดีครับนุ้ยสุจิรา
และป๋าแท่ง
ในขอข้าวกินหน่อย
เรานะคะสองคนจะมาปฏิบัติภารกิจเพื่อหยุดความหิวด้วยการขอกินเมนูเด็ดของแขกรับเชิญเมื่อกินเสร็จแล้วค่ะเราจะต้องทำเมนูเด็ดนั้นให้เหมือนกับแขกรับเชิญที่ทำให้ได้ค่ะ
โอเคเลย
ไปหาข้าวก่อน
เดี๋ยว ไปไหน โทษทีทำอะไรขึ้นก่อน
ทำไมดึงจริงอ่ะ
เดี๋ยวจะไปไหนล่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
นุ้ยจะไปหาข้าวสวยร้อนๆกิน
วันนี้พี่ห่อข้าวมาเองรับรองหอมนุ่มอร่อยถูกปากนุ้ยแน่นอนเพราะนี่คือข้าวมาบุญครองข้าวขาวหอมมะลิใหม่ 100% ข้าวใหม่ต้นฤดูรสชาติอร่อยหอมเหนียวนุ่ม2เท่าเป็นข้าวที่มาจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีและเก็บเกี่ยวปีละ1ครั้งการันตีด้วยมาตรฐานรูปพนมมือดีพิเศษติดดาวแบรนด์แรกของไทยมีนวัตกรรมถุงติดวาล์วล็อกรายแรกของโลกเพื่อล็อกคุณภาพให้เหมือนเพิ่งเก็บเกี่ยวและหอมนุ่มตลอดปี
หุยป๋าของดีๆแบบนี้ต้องแบ่งน้องนะ
ข้าวอร่อยอร่อยแบบข้าวมาบุญครองใครจะเก็บไว้คนเดียวล่ะนี่เอามาแบ่งด้วย
อันนี้ของนุ้ยเหรอ
ใช่แล้ว
หุยดีจังเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดใครอยากกินข้าวอร่อยๆแบบนี้อย่างเช่นข้าวมาบุญครองต้องไปซื้อที่ไหนล่ะป๋า
เอาก็ไปหาซื้อได้เลยนะครับที่ร้านมาบุญครองไรซ์ช็อปใน Shopee Lazada และ JD Central จัดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนอกจากข้าวขาวหอมมะลิใหม่ 100% ข้าวใหม่ต้นฤดูแล้วข้าวมาบุญครองยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ข้าวเพื่อสุขภาพและเป็นแบรนด์ข้าวเพื่อสุขภาพอันดับหนึ่งครองใจผู้บริโภคอีกด้วยรีบไปซื้อกันเลยนะจ๊ะ
เอาละค่ะตอนนี้ข้าวพร้อมท้องพร้อมไปขอข้าวกินเลยดีกว่าค่ะ
นี่เป็นบุญของพิธีกรรายการนี้มากๆนะครับที่ได้ชิมฝีมือผมไม่เคยทำกับข้าวมาเลยในชีวิตวันนี้ครับเราจะมาทำ อะไรนะข้าวผัดกะเพราอะไรนะ ข้าวผัดกะเพราหมูคลุกขนาดชื่อเมนูผมยังจำไม่ได้เลย เขาบอกว่าเวลาที่ทำอาหารแล้วก็ร้องเพลงอ่ะได้แฟนสวยฮะเปิดตำราทำกับข้าวตั้งมากมายกลัวแต่เธอจะมาสายนัดเธอไว้ตั้งแต่เช้า ไม่ได้กินหรอกวันนี้ สูตรของผมนะฮะคือน้ำมันหอยเยอะๆเลย
ค่อยๆใส่
สูตรเขาป๋า
สูตรมันเนี่ยแต่กูกิน อันนี้19 นาทีแล้วกะเพรายังไม่มา
พิธีกรรายการนี้บูลลี่เก่งครับ ใส่ใบกะเพราเข้าไปสุดท้าย
โอ้
เป็นไงฮะมาแล้ว
กันนภัทร
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
อ่ะเรียบร้อยครับปิดแก๊สหน่อยครับ น่ารักคือแบบที่นี่คือครอบครัวของผม
ครับผมใช่ครับเหงื่อแตกพักเลย
เขาบอกว่าคนเซ็กจัดจะเหงื่อเยอะจริงป่ะ
อูจริงมาก
แค่นี้
ไม่คือออกตัวก่อนว่าไม่เคยทำกับข้าวในชีวิตเลยจริงๆเฮ้ยพี่ผมไม่คิดว่าผมจะทำออกมาให้แล้วกินได้เว้ย
เฮ้ยแต่กลิ่นโอเคนะเนี่ย
หอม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 กลิ่นดี
หอมเดี๋ยวไปนั่งชิมดีกว่าไปนั่งชิมดีกว่า
อ้าวถือโชว์หน่อย
เมนู
ข้าวผัดกะเพราหมูคลุก
ไปนั่งชิมกันดีกว่าโอ้ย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 
ทำข้าวตังด้วย เมนูขอข้าวกินหน่อยวันนี้นะคะก็คือข้าวผัดกระเพราหมูคลุกค่ะ
ครับผม
กัน
เชิญครับ
ทำไมเลือกเมนูนี้มาทำให้เราทาน
เพราะว่าผมคิดอะไรไม่ออกเลยก็เลยปรึกษาน้องชายปรึกษาป๊าซึ่งป๊าก็จะเป็นแบบคนทำกับข้าวเก่งมากแล้วน้องชายเป็นเชฟด้วยก็เลยบอกว่า เมนูนี้แหละกะเพราอะไรนะ
หมูคลุกเฮ้ย
ข้าวผัดกะเพราหมูคลุกเขาบอกว่ามันดูแบบมีภาพแบบตอนตำพริกเท่ๆอะไรเงี้ย เราดูจากเทปกันก่อนที่ผ่านมาเราเห็นว่าคนที่มา
ดูใคร
โหพี่มอสพี่ต้นหอมแล้วก็รู้เลยว่าพี่แท่งไม่น่าเป็นพิธีกรรายการนี้ได้
เดี๋ยวดูพี่มอสพี่ต้นหอมแล้วมาเกี่ยวอะไรพี่ได้วะ
คนอะไรผัดเอากระเทียมผัดยังไหม
เรียนรู้อยู่เรียนรู้อยู่เดี๋ยวผมกินของคุณนะถ้าไม่อร่อยนะ คุณหนักหนักหนักผมบอกเลย
นี่ไง แท่งแท่งไงแท่งยังไงนะ
ฉายาแท่งจอมหยาม
<laughs> เคล็ดลับ
เคล็ดลับของผมนะครับกะเพราที่อื่นเนี่ยนะครับต้องใส่พริกน้ำปลา อันนี้ไม่ต้องแล้ว
ในนี้แล้ว
ฉันเป็นห่วงไตฉันจะ
แต่จากกลิ่นและสีนี่ดูดีนะ
จริง
สีของผมเนี่ยเราจะเน้นที่
กลิ่นดี
ที่อะไร
น้ำมันหอย
หอย
น้ำมันหอย
<laughs> หนุ่มสุพรรณ อ๋อใส่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยเยอะนิดนึงเพราะว่าจะได้แบบดูสีแล้วก็มีรสชาติที่แบบโอเคอ่ะ
ชิม
คุณชิมของคุณก่อน
ข้าวนี่ใช้ข้าวอะไร
ข้าวทั่วไป
ไม่มันแฉะ
แฉะแล้วเหรอ
แต่ลึ่ง
อะไรวะแค่นั่งอยู่เฉยๆแฉะแล้ว
เป็นไง
โอ้ชอบมากพี่หนุ่ยหลังๆลงไอจีแบบ
นี่เป็นไงยืนท้าลม
เซ็กซี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โหย
ยืนสูงเลย
นะ
แฉะแล้ว
ยืนสูงเลยยืนสูงเลยยืนสูงเลย
ไอ้
แล้ว
ยืนสูงเลย
ทำอะไรกัน
กล้องแม่งมุมนี้แล้วกล้องมุม
นี่ สมุย
ไหนทำท่าไหน
นี้แล้ว
ตากล้องอยู่ไหน
อยู่นู้น
โหแล้วตอนแรกเราก็เล่นละครเป็นแม่ไง
กับ
เออ
หลังๆลงก็คิดเกินแม่เหมือนกัน
นี่อร่อยเปล่าสรุปจะได้ชิม
ไม่ต้องอ่ะเรารู้เลย อร่อยกินได้
พี่ทำนะ
มันไม่ได้ไม่อร่อยแต่อย่างที่บอกว่าไม่ต้องมีพริกน้ำปลาจริงๆ
ไม่เป็นไร
มันเค็มเหรอ
มาเว้ย
เหมือนไก่รวนน้ำปลา
แต่กล้องหัวร้อนกล้องสั่นเลย เฮ้ยผมไม่
อ่ะพี่ไม่เชื่อฮะ
โอเคเว้ย
ไป ให้พี่ออพี่ออ
ให้พี่ออมเนี่ยให้พี่ออมเนี่ยพุ่งกลับเนี่ย
ป้อนพี่ออป้อนพี่ออเลย
ป้อนเลยป้อนเลยมันคือข้าวผัดน้ำปลาหรือเปล่าพี่พูดไปเลยมันคือข้าวผัดน้ำปลา
หลักลิ้นยัง
คุณอาจจะเป็นเดอะสตาร์ในเรื่องของวงการเพลง
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
คนละเดียวคนละรายการ
โอ้
พี่ออ่ะ
หรือมันต้องกินกับข้าว
คือตอนที่ผมทำอ่ะผมก็อยากมีสมาธิทำของผม
เออ
แล้วนี่ก็มีคนหนึ่งเว้ยมาอยู่หลังกล้องกวนก่อกวนอะไรไม่รู้ว่ามันจะมาเสียสมาธิเข้าใจป่ะ
เชียร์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  ก็คุณมัวแต่ร้องเพลงแล้วก็เต้นไปทำไปอ่ะ
ไม่ ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ทำอะไรต้มยำทำครัว
เต้นรำทำครัวต้มยำบ้าอะไรพี่ ให้เกียรติเพลงพี่เบิร์ดด้วย
ไม่แต่ว่าหลายๆคนน่ะเขามอบให้กับกันกับพี่แท่งเป็นคู่จิ้นกันนะ
อย่า ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยไม่ได้เล่นกันนะ โอ้โห
คือการไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนได้กินฝีมือกันเลยค่ะ
ไม่มีเลย
นอกเนี้ยเหรอ
ไม่เวลามีแฟนก็คือให้แฟนทำให้กินเหรอ
อ๋อมีอ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอ
อ๋อทำกับข้าวให้กิน
แล้วเวลาที่พี่กินพี่เรียกเด็กมาทำให้ปะ อ้าวอย่าคิดนานสิแต่ผมเคยเจอคนที่ทำกับข้าวให้พี่ด้วยนะ
ทำนะ
วิไม่ที่เธอบอกฉันหลังกล้องก็คือว่ากัน นภัทรเคยไปเดทกับเด็กป่าด้วยค่ะเด็กป่า เขาบอกว่าเขาเป็นเด็กป่า
หนูเคยเจอพี่แท่งด้วยนะคะ เราคุยเรื่องที่เขาเขียนมาให้ไหม เนี่ยเขาเขียนมาเยอะแยะเราควรจะคุยเรื่อง
นอกเรื่องนอกราว
อะไรก็ไม่รู้
มาถึงเรื่อง อ้อนคุณแม่คุณแม่แมว
วันเกิดแม่เหรอ
วันเกิดผมคือวันเกิดผมแล้วผมก็ขอของขวัญวันเกิดแม่แม่ขอของขวัญวันเกิดหน่อยอะไรก็ได้ที่แม่อยากให้แต่จริงๆแล้วทุกวันเกิดของผมอ่ะจริงๆผมต้องเป็นคนให้แม่ นึกออกไหม
แล้วได้
อยากรู้แม่ได้อะไรไป
โอนให้เล็กน้อยครับ
อ๋อ
อุ้ยเห็นว่า10 ล้านอยู่นะที่โอนให้
อันนั้นของคุณครับอันนั้นของคุณ5 ล้าน
3
ไปซื้อจักรยานคันละ500,000เลยเหรอ
เอาแก
แม่รู้เปล่า
รู้แล้วดิ
อันนี้ที่มันแพงเพราะอะไร
มันแพงเพราะว่าวัสดุครับเหมือนพี่ซื้อรองเท้าสตั๊ดอ่ะพี่ต้องซื้อตัวท็อป
ไม่อะพี่ซื้อ1,000 กว่าบาท
เรามันดื้อเรามันแบบไม่เคยจะแบบเข้าข้างอะไรผม
ไม่ลงทุนหรอ
ลงทุนแต่ว่าพอมาถึงระดับหนึ่งเราเข้าใจว่าแค่นี้ก็พอ
อ๋อ
แล้วก็เอาเงินที่เหลือไปให้น้อง
ไม่จริง เดี๋ยว
วันนี้ครับ
เดี๋ยวผมต้องทำตามคุณละ
ทำให้รสชาติเหมือนกันเลยนะ
เดี๋ยวผมจัดให้เลยวันนี้นะยืนดูอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไร
เฮ้ย
EP นี้นะระหว่างแท่งกับกันเลยใครจะเด็ดกว่ากันกันเนี่ยทำไป20 นาที ผมขอแค่8 นาทีก็เสร็จแล้ว
หูยจอมหยาม
โอ้ยเสร็จเร็วแล้วเราอ่ะ
เขาแก่แล้ว
ไม่มันต้องกินหลายจาน
เ
อะไร
เสร็จแล้วไง
เห็นปะเขาสายนี้
แต่ก่อนจะเริ่มทำต้องให้น้องกันเนี่ยเลือกอันนี้ก่อนตัวช่วยมีดเซียมซี
มีดเซียมซีห้ามพูดห้ามฟังห้ามมอง
ปิดปากปิดหูปิดตา
เอาละปิดตานี่แหละมา
โอ้โหป่ามั่นใจมาก
ป๋า อย่าพูดออกมา อย่าพูด
ไอ้นุ้ย จะขาดใจตายทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรล่ะปากขมุกขมิบอมน้ำอ่ะกลัวว่าจะบ้วนออกมา
ไม่รู้มีเศษอะไรติดฟันอยู่
ไม่ได้ถ้าเศษอาหารติดซอกฟันแบบนี้นะใช้วิธีแบบป๋าไม่ถูกต้อง
ต้องทำยังไง
ตัวนี้เลยค่ะ ไหมขัดฟันเดนติคอนค่ะเส้นไหมขนาดเล็กนะคะเขาสามารถเข้าลึกถึงซอกฟันได้เป็นอย่างดีผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียมที่มีความเหนียวยืดหยุ่นเส้นไหมไม่แตกขณะใช้เคลือบแว็กซ์เพื่อความลื่นพร้อมกลิ่นมิ้นท์หอมสดชื่นค่ะที่สำคัญป๋าจ๋ามี2แบบให้เลือก
ว้าว
แบบนี้คือ Force and Smooth ค่ะเส้นกลมหนา 0.11 มิลลิเมตรและแบบ Gum Care ค่ะ C and E อันนี้มีเคลือบวิตามิน C และวิตามิน E เข้มข้น 2% ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟันโดยเฉพาะค่ะอ่ะป๋าเลือกแบบไหนคะ
นี่ไงเห็นนิ้วไหมสองแบบเลย <laughs> อยากลองทั้งสองแบบเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะดีทั้งสองแบบค่ะแต่ถ้าเกิดป๋าใช้แล้วอยากซื้ออีกเนี่ยนะคะสามารถไปซื้อได้ที่ Tops Supermarket Big C Foodland และซูรุฮะราคาชิ้นละ59 บาทเท่านั้นเองค่ะ ทีหลังเนี่ยป๋าก็พกไปเลยนะคะไหมขัดฟันเดนติคอนค่ะพกติดตัวไว้ค่ะกินอะไรเนี่ยก็ได้ไม่ต้องกังวลหลังจากกินเสร็จสามารถใช้ขจัดทั้งเศษอาหารและคราบพลักที่เป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นปากและฟันผุได้ด้วยค่ะ
ขอเลยนะสองอันนี้
ใช่ค่ะส่วนอันนี้เป็นของนุ้ยค่ะ
อุ้ย โอ้ได้เยอะกว่าเราอีก ปิดตานี่ห้ามอะไรนะแม่
ห้ามมองไงปิดตาห้ามพูดมั้งครับ
ไหนร้องเพลงด้วยปิดปากคุณได้
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใจ ติ๊งต้องอะไรกันเนี่ย
เอ้า
ก็มาร้องทำไมอ่ะ
ได้ครับ
โอเค
เร็วผมพร้อมแล้วผมพร้อมโชว์แล้ว
จับเวลาเลยนะ
จับเวลาแล้วแม่
มึงไม่ยุ่งแล้วนะ
อันดับแรกพี่แท่ง ถูกแล้ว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 
รู้เหรอเขาทำอะไร
เมื่อกี้คือทุบกระเทียมป่ะ
ทุบกระเทียมใช่
แล้วก็ตำกับพริกครับ เอาพริกสดนะไม่เอาพริกแห้ง
เธอเขาไม่ตำอ่ะป๋ามันต้องตำก่อน
จริงเหรอ
ใช่
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาเอาใส่กระทะ
เฮ้ยถูกสุดยอดสุดยอด
ไม่เราลงมาตำต่อในจักรพันธ์
เราเอามาตำอ่ะ
ไม่เป็นไรสุดท้ายมันอยู่จานเดียวกันนี่แหละ
พริกตำพริกใส่พริก
ตำพริกก่อน
เพราะว่าเขาให้ตำให้ละเอียดเลย
ป๋า
ครับผม
อันนี้ปิดดีไหม
ตั้งใจหน่อย
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
ไม่ปิดหรอกกระเทียมป๋าจะไหม้แล้วนะ
ไม่เบาเบาไฟนิดเดียวพอ
เบาเองดิ
ต้องทำเองเมื่อกี้ผมทำเองคนเดียว
นิดนึงนิดนึงช่วยหน่อย
ไม่ช่วย
เรียบร้อยอยากยืนข้างพี่แท่งอยู่ไหนพี่แท่งอยู่ไหน
อีกอัน พี่แท่งเหรอพี่แท่งอยู่นี่พี่แท่งอยู่นี่
อย่า
ไม่พี่แท่งทำเร็ว
กัน
อันนี้ใส่พริกกับกระเทียมยัง
มัน
เรียบร้อย
อันนี้ตำพริกกระเทียมยัง
การไม่เอากันการพี่ไม่มีเวลา
พี่มีเวลา
แล้วใส่อะไรต่อใส่อะไรต่อบอกป๋าดิทำไมป๋าใส่ป๋าทำไมป๋าปรุงรสทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดิ
ปรุงรสในพริกอะนะ
ปรุงรสพริกกระเทียมอ่ะ
เอาหน้า
ไม่กินแล้วมันก็กระเด็นเซ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมาออกมาลูกออกมา
จบเท่ากันจบเท่ากัน
เฮ้ยแล้วทำไมใส่หมูไม่หมดอ่ะ
เยอะไปเหรอ
ดูหมูกับข้าวดิ ป๋าตักหมูออกด้วยอ่ะ
พี่แท่งทำดีได้ป่ะหูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
เหลือ6 นาที
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
แล้วกำลังผัดหมูผัดหมู
เอาหมูแต่ว่าปรุงรสไปแล้ว
ปรุงแล้ว
โคตรเท่
ปรุงรสไม่ปรุงรสหมู
ยังไงต่อยังไงต่อ
เฮ้ยใส่กะเพราเลยเหรอหมูยังไม่สุกเลยป๋า
รู้แต่ว่าต้อง
สุกก่อน
ต้องเด็ดกะเพราก่อนไง
ใช่กะเพราเปล่าดูดีๆดิป๋า
มันมีกะเพรากับใบยี่หร่านะ
โอ้ยมีแต่ใบยี่หร่ากะเพราไปไหนอะ
ป๋าหมูไหมป๋า
เฮ้ยปล่อยเขา เฮ้ยกลิ่นมาว่ะ
กลิ่นหอมเหรอ
เค็มปัดเลยนะ
แม่ยิงแม่ลูกนี่นะ
ชอบชงดี โอ้โห อันนี้เอาข้าวลงไปยังครับ
เอาข้าวลงไปแล้วเลย
อ๋อผัดกันแล้วใช่ไหม
หมูมันยังไม่สุกไง
มันเขากะให้มันสุกพร้อมข้าวหรือเปล่า
ใช่
มันไม่ได้
มันต้องพอดีการเวลา
เหลือ5 นาที
ป๋าควงทีนึงพี่แท่งควงทีนึงควงข้าวกันทีนึงทีนึง อะไรวะ อะไรเมื่อกี้คือเกิดอะไรขึ้น
ใช่อธิบาย
คืออะไรวะ
ป๋าอันนั้นใบยี่หร่าป่ะ
เอาเว้ย แล้วอันไหนกะเพราวะดูให้หน่อยดิ
อันใบเล็กๆนั่นแหละมือซ้าย
ใบเล็กใบเล็ก
เหมือนกันเลยอ่ะ
อยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย
ใส่ยอดไปด้วยใส่ยอดไปด้วย
ตอนนี้หมูสุกยังครับยังเหรอ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วหมูสุกแล้วหมูสุกแล้ว
ยังไม่สุกเลยป๋าเอาหมูสุกก่อนเดี๋ยวเป็น
หมูเอาชมพูเอาแบบหมูชมพู
โรคบิด
หมูชมพูหมูชาบูเคยกินบ้างเนี่ย
พี่แท่งถ้าเนื้อมันโอเคหมูมันต้องสุก
เดี๋ยวรอกินนะ
นี่เราเคยทำมาก่อนไหมเนี่ยเราไปขิงเขาอะ
เออ
ป๋าชิมก่อนเอ้ยทำอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
3 นาที
ป๋าชิมก่อนป๋าชิมเร็วป๋าชิมก่อน
ใกล้ยังใกล้ยัง ไม่ต้องชิมพี่แท่งอย่าชิม ทีเดียวเลยครับ
จบ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
สุดยอด
หมุนไปทางนี้เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค
มาการดู
อยากดูใช่ไหม
เฮ้ย
สีว้าย เอาจริงๆนะ
เฮ้ยแต่น่ากินน่ากินผมชอบแบบนี้
ข้าวไปอยู่บนทุ่ง
ไหน
เฮ้ยโทษครับพี่แท่งนิ่งๆครับ
การด่าไม่เอาอย่า
โทษ
โอ้ยดู
ไว้ผมจูบแล้วผ่านพี่
โอ้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูที่ <coughs> กลัวหมูไม่สุกอ่ะ
เฮ้ย ซุป
หรอเป็นการแบบไม่ทำตามขั้นตอนอะไรใดๆในการทำอาหารเลย
แน่นอนครับ เอาแต่เป็นจานออกมานะ
เป็นการแบบปรุงรสตอนที่ใส่พริกสุดยอด
ใช่
เท่มาก
ครับผม
อ่ะ
ลองดู
ผมชิมเลยนะ
มาชิมกันค่ะ
แต่ก็ตื่นเต้นกันเพราะว่ายังไม่ได้ชิมเลยนะเมื่อกี้ทำเสร็จ
ใช่
โหยนี่วัดเลยนะ
วัดเลย
พี่แท่งก่อนดิพี่แท่งก่อน
ได้พี่ท่านก่อนโอ้โหหอม ดูดีอ่ะ กัน
เนี่ยเข้าค่ายอีกแล้ว
กัน กัน
เฮ้ย
เอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมเราไม่ได้กินอะไรเลยอะแต่ไม่น่าเชื่อว่ารสชาติดี
อ่า
อ่ะ
เออ
นุ้ยว่าถ้าป๋าทำถูกจังหวะมันจะอร่อยกว่านี้แต่ว่า
อร่อย จะดีกว่านี้นะฮะ แต่นี้ดีกว่ากันไหม
เอามาเทียบไหม
เอาปากกามาวง
เอามาเทียบดิ
เอาปากกามาวงดูสิ
โหอันนี้วงใหญ่เลยแหละ ถ้าวงก็วงใหญ่เลยแหละเนี่ย นี่ของผมนะ
ใช่ แค่ของคุณนะ
กินไม่ได้จริง
เอาน้ำมันหอยออกนิดเดียวนั่นเองอ่ะอร่อย
ไหน
มันต้องกินกับข้าวจานนี้
เออว่ะ
ก็เขาบอกแล้วว่าอาการคุณเนี่ยต้องเอาข้าวเปล่าอีกด้วยหนึ่งพอดีเลยต้องมาตัดสินให้ผมแล้วครับเป็นไง
ภูมิใจเนี่ยภูมิใจเนี่ย
ภูมิใจ
อ่ะเพราะฉะนั้นเมนูนี้กินได้หรือไม่ได้
กินได้ครับ
บ้าบอ ขั้นตอนแย่มาก
แต่มันก็เป็นศิลปะของแต่ละคนผมว่า
มันไม่น่ากินเลยเธอ
ไม่แต่มันกินได้นะพี่
ไม่ตอนนั้นผมลงพลาดผมเอากระเทียมลงไปก่อนเสร็จแล้วเขาทักก็เลยเอากระเทียมกลับเข้ามาใส่ครกตำใหม่ แต่มันกินได้
ไม่หรอกแต่ไอกระเทียมเอาไปใส่ครกตำใหม่มันไม่เท่ากับที่ว่า
ปรุงรส
ป๋าปรุงรสตอนกระเทียมอ่ะ
อืม
แล้วดูจานไหนจานไหนพร่องดูดิ
เนี่ยตัวดี ตัวเสียม
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ มาดูว่าป่าแท่งกับนุ้ยนะคะ จะมาขอข้าวใครกินและเมนูเด็ดนั้นคือเมนูอะไรใน
ขอข้าวกินหน่อย
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
มา แล้วคุณจะผมจะอัปเดตมา
ไปอัพฝีมือมา
อยากกินอะไรบอกเลย
ส้มตำ
ไม่เอา
กุ้งแช่เกลือ
อะไรวะ2 นาทีแล้วนับถอยหลังด้วยนะ หยุดตรงนั้นเลย
กูก็กินดิบๆไปแล้วกันทั้งนั้น คือพี่แท่งไม่ได้ต่างอะไรจากผมเลยนะพี่แท่งคือ skill คือแบบเป็นพวกนักบอลน่ะเล่นแต่กีฬาแล้วก็ต้องมาทำกับข้าวทอดกระเทียมยังไหม้คุณผู้ชมคิดดูนะครับแล้วผมก็ดูว่า เป็นพิธีกรรายการนี้ได้ไง
เราลองทำให้เรียบร้อยก่อนไหม
เฮ้ยเสียงไม่ต้องเข้ามา
ลองทำให้เรียบร้อยก่อนไหม
โอเคโอเค
แล้วก็ค่อยมา
ค่อยว่ากัน
พิธีกรเป็นยังไง
ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
แต่รู้ไหมว่าเมนูง่ายอย่างเงี้ยแล้วยังไม่รอดเนี่ยมันก็ไม่เหลืออะไรเลยนะ
ไม่ต้องมาหรอกพี่แท่งพี่แท่งอยู่ตรงนู้นดีกว่า